สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ชีวิตของคนเราต้องเดินผ่านความยากลำบากทั้งกายและใจ สิ่งที่เราต้องการที่สุดอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ช่วยแก้ปัญหา แต่เราต้องการคนที่คอยรับฟังและมีคำพูดกำลังใจนำให้เราเข้มแข็งในพระเจ้ามากขึ้น พี่น้องครับ ช่วงเวลานี้ดาวิดกำลังหนีเอาชีวิตรอด แต่พระเจ้าไม่ปล่อยเขาโดดเดี่ยวนะครับ พระเจ้าส่งโยนาธานเพื่อนแท้ของดาวิดมาเป็นกำลังใจในยามที่ดาวิดอ่อนล้าอ่อนใจครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบห้า และ สิบหก และดาวิดเห็นว่าซาอูลเสด็จออกมาเพื่อฆ่าท่าน ดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารซีฟที่โฮเรส และโยนาธานราชบุตรของซาอูลลุกขึ้นไปหาดาวิดที่โฮเรช และทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นในพระเจ้า พี่น้องครับ โยนาธานไม่ได้เป็นกำลังใจให้ดาวิดด้วยคำปลอบใจธรรมดา แต่เขาช่วยให้ดาวิดเข้มแข็งขึ้นในพระเจ้า ซึ่งในคำนี้มีความหมายว่าช่วยทำให้ดาวิดตั้งมั่นในพระเจ้าอีกครั้ง พี่น้องครับ เพื่อนแท้ไม่ใช่คนที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง แต่คือคนที่พาเราหันกลับมาจดจ่อที่พระเจ้านะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบเจ็ด และ สิบแปด โยนาธานพูดกับท่านว่า อย่ากลัวเลย เพราะว่ามือของซาอูลเสด็จพ่อของฉันจะหาท่านไม่พบ ท่านจะได้เป็นพระราชาในอิสราเอล และฉันจะเป็นที่สองรองจากท่าน ซาอูลเสด็จพ่อของฉันก็ทราบเรื่องนี้ด้วย และทั้งสองก็ทำพันธสัญญาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ดาวิดยังค้างอยู่ที่โฮเรช และโยนาธานก็กลับไปวัง พี่น้องครับ เพื่อนแท้คือผู้ที่เตือนเราว่า พระเจ้าทรงซื่อสัตย์แม้ในวันที่ดูเหมือนทุกสิ่งจะพังทลาย อย่ากลัวแต่มนุษย์ แต่ให้เราหันความสนใจของเราจดจ่อที่พระสัญญาของพระเจ้าที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พี่น้องครับ ในชีวิตของเรา พระเจ้าใช้เพื่อนบางคนมาเป็นมือ ที่จะยื่นมาช่วยฉุดเราขึ้นจากความกลัวและความสิ้นหวัง ขอให้เรารักษาเพื่อนแบบนั้นไว้ และมากไปกว่านั้น ขอให้เราเป็นเพื่อนแบบนั้นกับคนอื่นด้วยนะครับ เพื่อนแท้ไม่ใช่คนที่ทำให้เราหายกลัว แต่เพื่อนแท้ทำให้เรากลับมากลัวพระเจ้า และไว้วางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเรา และพระองค์สละพระองค์เองลงมาเพื่อเรา และนำเรากลับคืนดีเป็นลูกของพระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์ที่เราจะไว้วางใจในพระองค์ได้ ขอทรงโปรดเมตตาที่พระองค์จะเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจผู้คนที่จะยืนขึ้นในพระเจ้า และจะจดจ่อที่พระเจ้า ที่จะมีกำลังเข้มแข็งขึ้นในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาในวันที่เราอ่อนแอ ขอพระองค์ทรงส่งบางคนมาเพื่อช่วยให้กำลังใจเราที่จะยืนขึ้นและเข้มแข็งในพระเจ้าด้วย ขอทรงโปรดเมตตาที่จะฟังเสียงของพระเจ้ามากกว่าเสียงของผู้คนและสถานการณ์ที่กำลังบีบคั้นเราอยู่ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะรักษาความสัมพันธ์กับพระองค์เพื่อจะติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้น และชีวิตเราจะเกิดผลมาก ขอพระเจ้านำเราด้วยพระเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตแต่ผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ